สั่งซื้อ iPhone 12 ผ่านทาง Apple Store Online เนี่ยจะยุ่งยากไหมนะครับ มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์เนี่ยจะมาทำให้ดูเลยนะครับผม ก็ล่าสุดนะครับทางเว็บ Apple Store Online เนี่ยก็เปิดให้สามารถสั่งซื้อล่วงหน้า iPhone 12 เนี่ยทุกรุ่นได้แล้วนะครับผมหลายๆคนก็อยากจะเริ่มสั่งซื้ออยากจะสั่งจองแล้วนะครับแต่บางคนนะฮะเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับที่อยากจะมาลองใช้ Apple นะครับแล้วก็อยากจะสั่งจองจะต้องทำยังไงกับการที่จะสั่งซื้อผ่านเว็บ Apple Store Online นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับตี๋ไอซ์ก็เคยเป็นมาก่อนก่อนที่จะมาทำ Channel อาตี๋รีวิวตรงนี้เนี่ยก็แบบเออมีแบบว่าเอ้ยเว็บ Apple เนี่ยมันต้องเป็นทางการมันต้องมีแบบว่าบัตรเคดงเครดิต อย่างนี้อะไรไหมมันต้องสั่งยุ่งยากต้องสมัครอะไรก่อนหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวตี๋ไอซ์จะมาสั่งให้ดูเลยนะครับว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวไว้ด้วยและกันนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสู่หน้าเว็บ Apple Store Online กันเลยนะฮะโอเคครับขั้นแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้า ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม นะครับก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นหน้าเว็บ Apple นะครับที่ขึ้นมาเลยนะครับว่า iPhone 12 เนี่ยเป็นปีแห่งการก้าวกระโดดนะจ๊ะซึ่งวันที่ที่ไออัดคลิปตรงนี้อยู่นะครับก็เป็นวันที่เปิดให้สั่งซื้อ iPhone 12 ล่วงหน้าก่อนนะครับแต่ถ้าใครดูหลังจากนี้เนี่ยก็จะสามารถซื้อได้เลยนะครับถ้าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปนะครับก็ตี๋ไอก็จะมาสั่งเป็น iPhone 12 Pro แล้วกันนะครับให้เรากดไปที่การสั่งซื้อล่วงหน้าตรงนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับถ้าใครเลือกเป็น iPhone 12 Pro เนี่ยก็จะมีให้สั่งนะครับว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนนะฮะ iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max นะครับก็จะแล้วแต่ราคาก็จะตามนี้เลยนะครับผมนะจากนั้นก็จะให้เราเลือกเป็นสีนะครับจะสีไหนสีกราไฟต์สีเงินสีทอง Pacific Blue นะครับเอาเป็น Pacific Blue แล้วกันเพราะว่าเขาเป็นแบบ present ตัว Pacific Blue ซะเหลือเกินนะครับจากนั้นถัดมาก็เลือกเป็นความจุนะครับว่าจะความจุเท่าไหร่เริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ สี่หมื่น กับอีกเก้าร้อย บาทและห้าร้อยสิบสองกิกเนี่ย สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับจังหวะนี้ก็ต้องจัดไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็พอนะฮะ <laughs> นะครับผมอ่าพอเราเลือกความจุแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกมาถามนะครับว่าเราต้องการจะซื้อความคุ้มครอง Apple Care Plus เพิ่มหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราซื้อ Apple Care Plus เนี่ยก็จะต้องจ่ายเพิ่มไปอีก แปดพันสามร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับเรื่องของการติดต่อผู้เชี่ยวชาญของ Apple นะครับในการสอบถามปัญหาต่างๆนะครับบริการซ่อมผ่านการรับรอง Apple เนี่ยที่ได้อะไหล่แท้แน่นอนนะครับมีการคุ้มครองในเรื่องของแบตเตอรี่ครับผมหรือว่าเรื่องของการเสียหายจากอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยก็จะมีความคุ้มครองเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้ความคุ้มครองระยะเวลาสองปีเพิ่มมาอีกด้วยนะครับอ่ะอันนี้ใครจะซื้อก็ติ๊กไปนะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะมาสรุปต่างๆนะครับว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับรวมแวตโดยประมาณแล้วอีกกี่บาทนะครับผมเราจะสามารถนี่ฮะสามารถผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิตเนี่ยกี่บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับของแต่ละบัตรนะครับให้เราสามารถกดไปดูได้นะครับว่าบัตรอะไรต่างๆเนี่ยสามารถผ่อนได้ยังไงสูงสุดกี่เดือนผ่อนชำระสามงวดหกงวดสิบงวดนะครับผมอะไรยังไงก็ใครที่จะผ่อนนะครับก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับผมแต่ด้านข้างถัดมาตรงนี้นะครับถ้าใครสั่งออนไลน์นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเเราอยู่ไปรษณีย์อะไรยังไงตรงไหนนะครับเราก็เลือกไปซึ่ง ตี๋ไออยู่ตรงนี้นะฮะก็จะได้รับของเป็น iPhone สิบสอง Pro นะครับสี Pacific Blue เนี่ยในระยะเวลาตามนี้เลยนะครับว่าเขาจะจัดส่งของเนี่ยถึงมือตี๋ไอซ์เนี่ยในช่วงของวันที่เก้าธันวานะครับถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับผมก็จะบอกระบุวันไว้เป็นช่วงเวลาประมาณนี้นะครับผมโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับหน้าเลือก iPhone iPhone ต่างๆนะครับสำหรับ iPhone สิบสอง นะเราก็กดใส่ถุงไปเลยนะครับพอเรากดใส่ถุงเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นหน้าสรุปแบบนี้นะครับและก็จะมีโฆษณานะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยกับทาง iPhone สิบสอง นะครับมาล่อหน้าล่อตาล่อใจเรานะครับว่าเราอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับเป็นเคสซิลิโคนนะครับที่ชาร์จกับ MagSafe ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเคสใสต่างๆเนี่ยที่ชาร์จกับ MagSafe ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ MagSafe เองเขาก็จะบอกวันชัดเจนเลยนะครับว่าจะส่งมาถึงเราวันไหนในแต่ละชิ้นนะครับอ่ะถ้าเราไม่ได้สนใจอะไรยังไงก็กดไปดูสินค้าในถุงเลยแล้วกันนะครับอันนี้พอมาถึงหน้านี้นะครับเขาก็จะมาสรุปรายละเอียดนะครับคร่าวๆว่าเราสั่งเป็นอะไรยังไงนะครับผมจะมีเพิ่มเป็น Apple Care Plus อีกหรือเปล่านะครับก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับและด้านล่างก็จะเป็นวันส่งมอบต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมแล้วก็สรุปรวบยอดนะครับนี่ค่าส่งฟรีด้วยนะครับผมถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยตรวจเช็คสินค้าต่างๆว่าโอเคมันตรงกับที่เราจะสั่งแล้วนะครับก็สามารถกดที่ชำระเงินได้เลยนะครับผมพอกดชำระเงินแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับบางคนก็โอ้โหเราต้องสมงสมัครอะไรหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าใครมี Apple ไอ ดี อยู่แล้วหรือว่าใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับเราสามารถกรอก Apple ไอ ดี ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครนะครับยังไม่มี Apple ไอ ดี หรือว่าเป็นผู้ใช้ใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถดำเนินการต่อในฐานะแขกรับเชิญได้ด้วยนะครับยังไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับผมก็สามารถกดไปได้เลยตรงนี้ดำเนินการต่อในฐานะแขกรับเชิญนะครับ พอมาหน้าถัดไปนะครับเขาก็จะให้เลือกวิธีการรับสินค้านะครับผมว่าเราจะให้จัดส่งสินค้าตามที่อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมารับสินค้าด้วยตัวเองนะครับถ้ารับสินค้าด้วยตัวเองเนี่ยตอนนี้นะครับ iPhone สิบสอง Pro Max ที่ ตี๋ไอซ์กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่มีของลงนะครับซึ่งจะสามารถไปรับของได้ที่ Apple Store นะครับซึ่งมีอยู่สองสาขาณตอนนี้นะครับคือ Apple Icon สยาม กับ Apple Central World นะครับ ถ้าใครมาดูหลังจากที่เขาวางขายจริงๆแล้ว ก็น่าจะสามารถรับเครื่องที่ Apple Store ได้นะครับผม โอเค ก็จะเป็นการจัดส่งออนไลน์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆนะครับว่าเราต้องมีการเซ็นรับเครื่องนะครับ เซ็นรับสินค้าด้วยนะครับ แล้วระยะเวลาในการจัดส่งเนี่ยจะอยู่ช่วงเวลาประมาณแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ ดูรายละเอียดอะไรต่างๆ เรื่องของการวันส่งมอบของแล้วนะครับ ก็จัดการกรอกที่อยู่ในการจัดส่งต่างๆ ในหน้าถัดไปเลยนะครับผมอ่ะ เมื่อเรากรอกที่ยงที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดดำเนินการเพื่อที่จะชำระเงิน ซึ่งตรงหัวข้อการชำระเงินนะครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะชำระเป็นบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หรือว่าถ้าผ่อนชำระเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ที่ตัวเลือกแรกตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะให้ เลขต่างๆนะครับ บัตรเครดิตเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่กันไปนะครับผม หรือนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถชำระเงินได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆได้ด้วยนะครับ แต่นะฮะตรงด้านข้างตรงนี้มันจะมีบอกเลยนะครับ ว่าจะชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เนี่ยต้องทำรายการนะครับที่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับผมถ้าเกิน สามหมื่น บาทไปเนี่ยจะไม่สามารถชำระเงินผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus นะครับผมเอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปชำระทางเคาน์เตอร์ได้นะครับผมและถัดมานะครับถ้าใครอยากจะโอนผ่านทางตู้ เอ ที เอ็ม ก็สามารถทำได้นะครับ เราก็กดเป็นตัวเลือกไปนะครับ ถ้าเราเลือกเรียบร้อยว่าเราจะชำระเงินทางไหนนะครับ เราก็กดไปนะครับ ตรวจทานคำสั่งซื้อของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีสรุปให้นะครับว่าเราสั่งซื้อเป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดในการส่งมอบ เมื่อเราตรวจทานอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดสั่งคำสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมแน่เมื่อทำการสั่งซื้อเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าการสั่งซื้อของคุณใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือขั้นตอนของการชำระเงินเท่านั้นนะครับผมอันนี้ตี๋ไอซ์เลือกเป็นการโอนผ่านทาง เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะมีการพิมพ์ใบนำฝากออกมา นี่ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปสแกนที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสแกนบาร์โค้ดนะครับผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งต่างๆนะครับผมถ้าใครสแกนเสร็จอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเสร็จคำสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับผมอ่า อ่ะก็หลังจากดูคลิปนี้นะครับผมตี๋ไอเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะสามารถสั่งสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook อะไรต่างๆเนี่ยผ่านทางหน้าเว็บของ Apple Store ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งการสั่งผ่าน Apple นะครับโดยตรงอย่าง Apple Store Online หรือว่าจะไปรับหน้าร้านเนี่ยมันมีข้อดีแตกต่างจากการไปซื้อที่อื่นอะไรยังไงนะครับผมซึ่งข้อดีนะครับก็คืออย่างแรกเลยมันมีสีมีเครื่องเนี่ยให้เลือกเยอะมากๆครบทุกรุ่นแน่นอนนะครับผมแล้วเรื่องของการแบบว่าเติมของนะครับผมเวลาแบบของหมดสต็อกไปเนี่ยสักแป๊บนะครับเขาก็จะมาเอามาเติมอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นศูนย์ Apple โดยตรงเนี่ยเขาต้องพยายามเอาเอาของเอาอะไรมาเติมให้ทุกๆคนได้ซื้อได้สั่งกันอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญมากๆของการซื้อกับ Apple นะครับคือจะสามารถเปลี่ยนหรือว่าคืนสินค้าได้นะครับภายใน สิบสี่ วันหลังจากเรารับเครื่องไปเพื่อแบบว่าในระยะเวลา สิบสี่ วันเนี่ยบางคนเนี่ยได้โบนัสเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอยากจะอัปเกรดเพิ่มความจุหรือว่าเราไม่พอใจเรื่องของสีตรงนี้มันไม่ตรงปกนะครับก็สามารถเปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีสุดๆเลยนะครับสำหรับการซื้อกับ Apple โดยตรงนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็น่าจะสั่งซื้อกันได้แล้วล่ะนะครับผม ตี๋ไอซ์ก็อยากจะให้ช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครกำลังสงสัยเกี่ยวกับการสั่งซื้อ iPhone 12 หรือว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ตามผ่านทาง Apple Store Online นะครับคลิปนี้ก็น่าจะช่วยให้เขานะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้แน่นอนนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ